กลายเป็นว่าจริงๆแล้วมันมีความเป็นไปได้สูงเลยว่าอีฟนั้นอาจจะไม่ใช่มนุษย์ผู้หญิงคนแรกของโลกที่คู่กับอดัมก็เป็นได้แต่ผู้หญิงคนแรกของโลกนั้นกลับมีชื่อว่าลิลิธแทนนั่นเองครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับผมเอฟโพวิทาครับและวันนี้เราอยู่ในรายการประจำวันอาทิตย์ 13 นาฬิกาตรงแบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ comeback นั่นเองครับผมปรบมือเลยฮะ โอ้โหต้องบอกเลยว่าหลอนสุดสัปดาห์ comeback ของเราในวันนี้นะครับมาแบบประวัติศาสตร์กันอีกแล้วและประวัติศาสตร์ในวันนี้เนี่ยจะเป็นประวัติศาสตร์แนวตำนานในศาสนาคริสต์กัน ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงตำนานแนวศาสนาคริสต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็คงจะนึกถึงผู้ให้กำเนิดมนุษย์อย่างพระเจ้าผู้ชายคนแรกเป็นอาดัมแล้วก็ผู้หญิงคนแรกเป็นอีฟอะไรกันประมาณนี้ใช่ไหมครับซึ่งต้องบอกเลยว่าความรู้เกี่ยวกับหัวข้อเนี้ยส่วนใหญ่แล้วทุกคนเนี่ยแทบจะรู้กันหมดเลยก็ว่าได้แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วในไบเบิลนั้นอาจจะไม่ใช่อีฟที่เป็นผู้หญิงคนแรกของโลกแต่อาจจะเป็นคนอื่นแทนซึ่งคนคนนั้นมีชื่อว่าลิลิธนั่นเองครับบอกเลยว่าถ้าเอ่ยชื่อลิลิธมาเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็คงจะแบบเฮ้ยคือใครวะนู่นนี่นั่นคือตอนแรกที่ผมได้ข้อมูลมาก็แอบตกใจเหมือนกันเพราะผมก็ไม่เคยรู้ตรงนี้มาก่อนเลยและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้เช่นกันเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมได้รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปฟังในรายการกันดีกว่าว่าลิลิธนั้นทำไมถึงเป็นผู้หญิงคนแรกของอดัมแทนอีฟกันแน่ครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าครับคุณผู้ชมยังไงรบกวนนิดนึงนะฮะก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับลิลิธเนี่ยเราต้องมาพูดถึงเรื่องของการกำเนิดมนุษย์ตามตำนานของศาสนาคริสต์จากที่เราเรียนมากันก่อนนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าตามความเชื่อของศาสนาคริสต์หรือว่าตามคัมภีร์ไบเบิลนั้นเกี่ยวกับการกำเนิดของมนุษย์เนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยเกิดจากการที่พระเจ้านั้นได้สร้างสวนอีเดนขึ้นมาซึ่งสวนอีเดนที่ว่านี้เนี่ยประกอบไปด้วยสิงสาราสัตว์นานาทุกชนิดต้นไม้ดอกไม้แทบทุกสายพันธุ์ซึ่งต้องบอกเลยว่าเหมือนสวนสวรรค์เลยก็ว่าได้แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อพระเจ้าได้สร้างสวนอีเดนขึ้นมาท่านก็ต้องการที่จะสร้างผู้เฝ้าหรือว่าผู้ดูแลสวนอีเดนนี้ขึ้นมาด้วยโดยท่านเลยได้เลือกสร้างมนุษย์คนแรกขึ้นมาซึ่งคนคนนั้นนั่นก็คืออดัมนั่นเองอดัมเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากดินเหนียวเป็นมนุษย์คนแรกที่เป็นเพศชายที่ได้เหยียบบนพื้นโลกด้วยนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดเอาตามข้อมูลเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าในตอนแรกนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายอดัมเนี่ยเขาก็ดูแลสวนอีเดนทั่วไปแต่ทีเนี้ยพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยอดัมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหงามากอดัมก็เลยไปเรียนต่อพระเจ้าว่าตัวเขานั้นอยากจะได้ผู้ดูแลสวนอีเดนเพิ่มอีกคนนึงเป็นคนที่มาอยู่ข้างๆเขาหน่อยได้ไหม พระเจ้าเนี่ยเขาก็รู้สึกเห็นใจก็เลยสร้างมนุษย์ขึ้นมาอีกคนหนึ่งโดยมนุษย์คนนั้นเป็นเพศตรงข้ามหรือว่าเป็นเพศหญิงที่มีชื่อว่าอีฟนั่นเองครับซึ่งเมื่อมีอาดัมแล้วก็อีฟมีเพศชายแล้วก็มีเพศหญิงแล้วแน่นอนว่าสวนอีเดนนั้นตอนนี้ครบเครื่องแล้วเลยก็ว่าได้แต่ถ้าว่าบนสวนอีเดนแห่งนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะมีกฎอยู่หนึ่งข้อที่ใช้คำว่าต้องห้ามฝ่าฝืนเลยเด็ดขาดซึ่งกฎของอีเดนกฎนั้นนั่นก็คือในสวนอีเดนแห่งนี้จะมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ซึ่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ยว่ากันว่าน่าจะเป็นต้นแอปเปิลนะเป็นต้นไม้ที่พระเจ้าเนี่ยประทานให้มาและเป็นของพระเจ้าโดยเฉพาะโดยพระเจ้าเนี่ยจะบอกว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ต้องดูแลเป็นอย่างดีและห้ามใครแตะต้องเป็นอันขาดและที่สำคัญห้ามใครกินผลไม้จากต้นนี้เป็นอันขาดด้วยครับซึ่งแน่นอนว่าทุกคนที่ถูกสร้างขึ้นมาจากมือพระเจ้าเนี่ยก็ไม่มีใครขัดคำสั่งแล้วก็ไม่มีใครคิดจะหักหลังพระเจ้าอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่แล้วครับวันหนึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะอีฟกับอดัมเนี่ยได้เจอกับงูตนหนึ่งครับซึ่งงูตนนี้เนี่ยพยายามจะเลื้อยเข้ามาเพื่อยุยงอีฟกับอดัมว่าให้กินผลไม้ที่ต้นนี้สิไม่คิดบ้างเหรอว่าตัวเองถูกเกิดมาแบบกดขี่ข่มเหงถูกบังคับให้ทำนู่นทำนี่เชื่อสิถ้าเกิดกินผลไม้ต้นนี้เข้าไปเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นพระเจ้าได้เช่นกันซึ่งในตอนแรกนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลกับอีฟกับอดัมนะแต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่เนี่ยก็เกิดความละโมบและโลภจนได้ทั้งคู่นั้นได้แอบกินผลไม้นั้นเข้าไปสุดท้ายทั้งคู่เลยถูกฟ้าผ่าเพราะทำฝ่าฝืนกฎจนทำให้เหตุนี้มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอีฟหรืออดัมหรือมนุษย์คนอื่นๆที่เป็นลูกหลานอีฟอดัมเนี่ยเลยต้องโดนสาปไปทั้งชีวิตให้อยู่อย่างลำบากจากตอนแรกที่ไม่มีอายุขัยเปรียบเสมือนเทพที่มีทุกอย่างอยู่บนสวนอีเดนก็กลายเป็นว่าเป็นมนุษย์ที่มีอายุขัยมีความลำบากมีความเจ็บปวดเข้ามาเกี่ยวข้องและไม่ได้อยู่สุขสบายเหมือนสวนอีเดนด้วยเพราะตอนนี้พระเจ้าได้ยกมนุษย์เนี่ยมาอยู่บนโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดท้ายเรื่องนี้เลยกลายเป็นว่ามนุษย์ทุกคนจึงไม่เหลือพลังอะไรเลยที่มีความใกล้เคียงกับเทพนั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับการสรุปตำนานอีฟกับอาดัมหรือว่ามนุษย์คนแรกของโลกตามตำนานของคริสต์ในคัมภีร์ไบเบิลที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ผมว่าเค้าโครงเรื่องก็คงจะประมาณนี้แหละแต่ทีนี้เนี่ยต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าไอ้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมก็ได้เรียนมาตั้งแต่สมัยประถมละผมก็เชื่อว่าเอ้ยอีฟกับอดัมเนี่ยน่าจะเป็นแบบมนุษย์คนแรกของโลกเคยดูทั้งซีดีเคยดูทั้งตำนานพระเยซูหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์เขาเคยให้ดูนะก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้พอโตขึ้นมาครับแล้วผมได้ลองหาข้อมูลตามโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วมันมีความเป็นไปได้สูงเลยว่าอีฟนั้นอาจจะไม่ใช่มนุษย์ผู้หญิงคนแรกของโลกที่คู่กับอดัมก็เป็นได้แต่ผู้หญิงคนแรกของโลกนั้นกลับมีชื่อว่า ลิลิธแทนนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในตอนแรกผมก็รู้สึกว่าแปลกใจนะแล้วลิลิธเนี่ยเธอคือใครกันแน่ด้วยความสงสัยตรงนี้ครับผมเลยไปเจาะหาข้อมูลเพิ่มเติมมาปรากฏว่าผมได้แนวความคิดและข้อมูลมาประมาณว่าในตามความเชื่อของศาสนาคริสต์เกี่ยวกับการกำเนิดมนุษย์เนี่ยในตอนแรกนั้นพระเจ้าได้สร้างอดัมขึ้นมาแล้วอดัมเนี่ยรู้สึกว่าเหงาก็เลยไปขอให้สร้างผู้หญิงอีกคนหนึ่งขึ้นมาแต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นคนแรกเนี่ยกลับไม่ใช่อีฟครับเพราะผู้หญิงที่ถูกสร้างขึ้นมาในตอนแรกนั้นเธอมีชื่อว่าลิลิธครับซึ่งลักษณะการถูกสร้างเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกับอดัมเลยคือทั้งคู่นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากดินเหนียวส่วนอีฟนั้นถ้าใครได้รู้ตำนานจริงๆก็จะรู้ว่าอีฟเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากกระดูกซี่โครงของอดัมนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆอดัมกับลิลิธเนี่ยได้อยู่บนสวนอีเดนปุ๊บโอ้โหก็มีปัญหากันตั้งแต่แรกๆเลยครับเพราะอย่างที่ว่าครับทั้งอดัมและอีฟต่างคนก็ถูกสร้างขึ้นมาจากดินเหนียวแล้วต่างคนก็มีความคิดแล้วก็ความรู้สึกเป็นของตัวเองแน่นอนว่าความคิดมันเลยไม่ลงรอยกันมีการเถียงมีการทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาอดัมบอกว่าเฮ้ยผู้ชายเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นช้างเท้าหน้าให้เป็นผู้ดูแลผู้หญิงนะผู้หญิงก็ต้องเชื่อฟังผู้ชายบ้างสิแต่ลิลิธก็มองว่าแล้วยังไงอ่ะสุดท้ายแล้วผู้ชายก็ถูกสร้างขึ้นมาจากดินเหนียวเหมือนกับตัวเขาเพราะฉะนั้นทำไมเราจะไม่เท่าเทียมล่ะทำไมเราต้องเป็นฝ่ายตามและต้องเป็นฝ่ายที่ยอมรับความคิดเห็นของทางฝั่งอดัมอย่างเดียวเลยมันไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นความเท่าเทียมคือที่สุดแน่นอนว่าพอมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยกลายเป็นว่าอดัมเนี่ยยิ่งไม่พอใจเป็นอย่างมากรวมถึงลิลิธด้วยจนวันหนึ่งเนี่ยลิลิธเนี่ยเลยตัดสินใจออกจากสวนอีเดนครับหนีไปเลยพระเจ้าเนี่ยก็เลยลงมาถามอดัมว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นอดัมเนี่ยก็เลยเล่าให้พระเจ้าฟังสุดท้ายแล้วเรื่องราวเรื่องนี้จบตรงที่ว่าพระเจ้านั้นได้เรียกเทวดาออกมา3ตนเพื่อที่ว่าจะให้อดัมออกคำสั่งไปตามตัวลิลิธกลับมานั่นเองโดยเทวดา3องค์นั้นมีชื่อว่าเซนอยซานเซนอยและเซมาเฮรอฟนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอดัมที่ได้รับคำสั่งมานั้นเขาก็ปฏิเสธคำสั่งของพระเจ้าไม่ได้ก็เลยสั่งให้เทวดาทั้ง3องค์นี้ไปตามหาลิลิธทั่วแผ่นดินเลยปรากฏว่าใช้เวลาไม่นานครับสุดท้ายนะฮะเทวดา3องค์นี้ก็เจอลิลิธจนได้ซึ่งณตอนนั้นลิลิธเธอนั้นได้นอนลอยคอกุมหน้าอกตัวเองอยู่ใจกลางทะเลเธอเนี่ยกำลังใกล้จมเต็มที่แล้วแล้วเธอเนี่ยก็ไม่มีทีท่าที่จะกระวนกระวายหรือแบบพยายามจะตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอดเลยทางเทวดา3ตนนั้นครับก็เลยพุ่งไปหาลิลิธพร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยถูกส่งมาจากพระเจ้าแล้วก็ตัวอดัมซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าลิลิธกลับไปกับพวกเขาเขาเนี่ยจะไม่ถือโทษโกรธลิลิธความผิดทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นและเรื่องราวเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันแต่ให้เขากลับไปและทำหน้าที่เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าลิลิธปฏิเสธเนี่ยเทวดาทั้ง3องค์นี้เขาก็บอกว่าพระเจ้าจะทำการลงโทษด้วยการฆ่าลูกของลิลิธทั้งหมดเลยซึ่งลิลิธที่ได้ยินแบบนั้นก็สวนกลับมาเลยว่าจะฆ่าก็ฆ่าเลยสิทุกวันนี้แสดงความคิดเห็นอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วจะให้ฆ่ากลับไปทำไม ซึ่งแน่นอนว่าคำปฏิเสธครั้งนี้เนี่ยได้ทำให้เทวดาทั้ง 3 คนเนี่ยถึงกับเครียดเลยครับเพราะไม่คิดว่าเธอเนี่ยจะปฏิเสธออกมาแล้วทีนี้เทวดาทั้ง 3 คนเนี่ยก็ไม่รู้จะออกอุบายยังไงก็เลยบอกเธอไปว่าเนี่ยตอนนี้ลิลิธกำลังจะจมทะเลนะถ้าเกิดว่าปล่อยไปอย่างนี้ลิลิธต้องจมทะเลตายแล้วพวกเขาก็จะไม่ช่วยลิลิธด้วยแต่ลิลิธกลับสวนกลับมาอีกแล้วครับว่าก็ปล่อยให้ข้าตายไปเลยก็ได้จะยังไงก็แล้วแต่ข้าก็ไม่กลับไปแน่นอนและที่สำคัญถ้าบอกว่าพระเจ้าจะมาขู่ข้าว่าจะฆ่าลูกข้าให้หมดเลยข้าก็จะสวนกับพระเจ้าไปเช่นกันว่าข้าจะสาปแช่งเด็กทุกคนที่เกิดมาทารกทุกคนที่ลืมตาอ้าปากถ้าเป็นเด็กผู้ชายข้าก็จะสาปให้เด็กทารกคนนั้นเกิดมาทรมานด้วยอาการเจ็บปวดถึง8วันแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะสร้างความเจ็บปวดในร่างกายให้มากถึง20วันเลยและข้าก็ยังยืนยันคำเดิมว่าข้าไม่สนด้วยว่าเทพเจ้าจะจัดการลูกข้ากี่คนหลังจากที่เทวดาทั้ง3คนนั้นได้ยินคำสาปของลิลิธที่จะสาปใส่เด็กทารกที่เกิดใหม่มาทั้งหมดนั้นทั้ง3คนนี้เนี่ยก็คิดแล้วว่าไม่ได้แล้วถ้าทิ้งไว้อย่างนี้เด็กทารกที่เกิดมาจะต้องทรมานเพราะลิลิธแน่นอนเพราะฉะนั้นเทวดาทั้ง3ตนเลยบุกเข้าไปฉุดกระชากลากถูจะนำลิลิธกลับไปหาอาดัมให้ได้เลยนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าใช้เวลาฉุดกระชากลากถูอยู่นานมากๆเลยแต่แล้วบทสรุปเรื่องนี้ก็ออกมาตรงที่ว่าลิลิธนั้นไม่สามารถสู้แรงของทั้ง3คนได้สุดท้ายแล้วลิลิธเนี่ยก็เลยขอเจรจาแล้วก็บอกกับเทวดาทั้ง3ว่าข้าเนี่ยไม่อยากกลับไปงั้นเอาอย่างนี้คำสาปข้าที่เคยบอกไปข้าจะยังทำเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเด็กคนใดคนหนึ่งเกิดมาแล้วมีพวกท่านเนี่ยอยู่ใกล้เด็กเทพทั้ง3องค์นะไม่ว่าจะองค์ไหนก็แล้วแต่คำสาปข้าจะไม่ได้ผลแล้วก็ได้โปรดอย่าพาข้ากลับไปเลยซึ่งพอได้มีการคุยมีการเจรจาเสร็จปุ๊บแน่นอนครับว่าเทวดาทั้ง3ตนก็ไม่สามารถนำพาลิลิธกลับไปหาอาดัมจนได้นั่นเองสุดท้ายแล้วทั้ง4คนนะครับก็เลยได้แยกย้ายกลับไปเทวดาก็วนกลับไปหาอาดัมแล้วก็รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนลิลิธเนี่ยเธอก็หายสาบสูญไปเลยแน่นอนว่าพออาดัมได้ยินแบบนั้นปุ๊บอาดัมเนี่ยก็ต้องรายงานไปสู่พระเจ้าแล้วก็ต้องบอกพระเจ้าตามตรงว่าเขาเนี่ยไม่สามารถดูแลสวนอีเดนได้แบบคนเดียวจริงๆก็เลยอยากจะให้พระเจ้าเนี่ยสร้างผู้หญิงขึ้นมาอีกคนนึงโดยครั้งนี้เนี่ยไม่อยากให้สร้างจากดินเหนียวเหมือนเขาแต่อยากให้สร้างจากชิ้นส่วนในร่างกายของอดัมเองเพราะอย่างน้อยชิ้นส่วนในร่างกายเขาที่ถูกนำมาทำเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็น่าจะเชื่อฟังมากกว่าดินเหนียวกันเองที่มีความเท่าเทียมกันนั่นแหละซึ่งแน่นอนพระเจ้าที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำการนำซี่โครงนะหรือว่ากระดูกซี่โครงของอดัมเนี่ยมาสร้างเป็นมนุษย์คนที่2ที่เป็นผู้หญิงซึ่งคนคนนั้นนั่นก็คืออีฟนั่นเองครับแน่นอนว่าอีฟที่ถูกสร้างขึ้นมาจากกระดูกซี่โครงของอดัมนั้นโอ้โหใช้คำว่าแทบจะไม่ปฏิเสธอะไรอดัมเลยก็ว่าได้ครับแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวนะครับก็เป็นไปตามคัมภีร์ไบเบิลหรือว่าเรื่องราวที่เรารู้กันเกี่ยวกับอีฟของอดัมดำเนินเรื่อยมาจนสุดท้ายเรื่องราวของลิลิธนั้นก็ถูกตัดออกจากผู้หญิงคนแรกในคัมภีร์ไบเบิลและถูกตีตาว่ากลายเป็นปีศาจที่สาปแช่งทารกที่เกิดมาใหม่ทุกคนแทนนั่นเองครับซึ่งอันนี้นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับลิลิธที่ผมรวบรวมมาให้คุณผู้ชมนั่นเองต้องบอกเลยว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะเพราะผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่น่าจะรู้จักลิลิธเหมือนกันแต่ อาจจะเคยได้ยินจากแบบเล่นเกมมีชื่อว่าลิลิธอาจจะเป็นปีศาจนู่นนี่นั่นแต่ผมเชื่อเลยว่าประวัติแบบ original นั้นหลายๆคนไม่รู้จักแน่นอนครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในตอนแรกที่ผมหาข้อมูลและรวบรวมข้อมูลมาเนี่ยก็รู้สึกว่าว้าวแล้วนะแต่ทีนี้พอเจาะลึกเข้าไปอีกกลายเป็นว่ามันดันมีจุดที่พลิกอีกแล้วครับเพราะข้อมูลที่ผมหามาได้ตรงนี้ทั้งหมดเลยเกี่ยวกับลิลิธเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ข้อมูลที่เก่าที่สุดนะเขาบอกว่าข้อมูลนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือข้อมูลที่เพิ่งถูกตีพิมพ์ขึ้นมาเมื่อไม่กี่พันปีที่ผ่านมานี้เองแล้วชื่อของลิลิธนั้นเขาบอกว่าไม่ใช่ชื่อผู้หญิงคนแรกของโลกตามฉบับคัมภีร์ไบเบิลแต่ลิลิธนั้นเป็นผู้หญิงคนแรกของโลกตามฉบับตำนานของทางฝั่งเมโสโปเตเมียไล่มายังชาวซูเมเรียนจนมาถึงอัคคีเดียนนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยถ้าฟังดูแล้วอะตอนแรกเราคิดว่ามันมาจากศาสนาคริสต์ใช่ปะแต่กลายเป็นว่ามันต้องย้อนกลับไปอีกย้อนกลับไปอีกย้อนกลับไปในสมัยก่อนที่มีคริสตกาลเลยก็ว่าได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าตามข้อมูลของลิลิธที่เก่าแก่ที่สุดนั้นเนี่ยมันแตกต่างกับลิลิธที่เราได้รู้จากข้อมูลเมื่อกี้เลยโดยข้อมูลนี้ได้บอกไว้ว่าลิลิธนั้นเธอเนี่ยถูกตีตาว่าเป็นปีศาจผู้หญิงระดับสูงสุดของปีศาจซึ่งณตรงนั้นเนี่ยก็มีปีศาจผู้ชายด้วยโดยผู้หญิงนั้นจะถูกเรียกว่าลิลิธหรือว่าลิลิตูส่วนปีศาจผู้ชายสูงสุดจะถูกเรียกว่าลิลูซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เปรียบเสมือนแบบว่าเป็นปีศาจระดับสูงสุดที่คอยควบคุมปีศาจระดับล่างลงมาซึ่งประวัติดั้งเดิมของลิลิธหรือว่าลิลิตูเนี่ยตามข้อมูลได้บอกไว้ว่าเธอคือปีศาจสาวที่ตอนเป็นคนเนี่ยเธอเนี่ยดันตายทั้งกลมครับและด้วยแรงอาฆาตนี้เธอจึงผันตัวกลายมาเป็นปีศาจที่ไม่สามารถท้องได้แล้วก็ไม่มีน้ำนมแต่บางตำนานก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเธออาจจะมีน้ำนมก็ได้แต่น้ำนมที่เธอมีอยู่นั้นเป็นพิษทั้งหมดเลยครับซึ่งอุปนิสัยและกิจวัตรของปีศาจลิลิธนั้นเนี่ยตามตำนานบอกว่าเธอนั้นจะพยายามหามนุษย์ผู้ชายเพื่อล่อลวงให้มีอะไรด้วยเพื่อหวังว่าเธอเนี่ยจะได้ท้องและคลอดลูกปีศาจออกมาดังนั้นด้วยความเชื่อตรงนี้เนี่ยในขณะนั้นที่มีการตั้งครรภ์ของผู้หญิงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเลยต้องมีการทำเครื่องรางขึ้นมาแปะไว้ที่หน้าห้องของคนท้องซึ่งตรงนี้เนี่ยมีนักวิชาการหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นแนวคิดที่มีการดัดแปลงมาทำเป็นเมซูซ่าหรือว่าแท่งไม้ขนาดเล็กๆจิ๋วๆที่เขาจะแปะไว้หน้าห้องโดยมีการสลักชื่อ3เทพตามตำนานพระเยซูที่เขาเสกขึ้นมาให้กับอดัมตอนหาตัวลิลิธไว้อยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะได้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปตามความเชื่อของชาวยิวนั่นเองครับและนี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับลิลิธฉบับโบราณที่สุดที่เขาว่ากันว่านี่คือลิลิธในด้านความเชื่อของชาวยิวนั่นเองครับโอ้ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เก่ามากเลยนะถ้าพูดถึงชาวยิวโบราณเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องมีก่อนคริสตกาลแน่นอนแต่ว่าเอาจริงๆนะต้องบอกก่อนว่าถ้าเอาข้อมูลแบบทั้งหมดเลยมาสรุปให้นานกว่านี้จริงๆมันก็ทำได้นะมันมีข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้าเกิดเอาข้อมูลเหล่านั้นมันลงจนหมดเนี่ยผมบอกเลยว่า1ชั่วโมงก็ไม่พอนะครับแล้วกลัวว่าคลิปเนี่ยจะ on air ไม่ทันด้วยก็เลยเอาเป็นว่านี่คือการสรุปให้เข้าใจ ง่ายๆเกี่ยวกับลิลิธหรือว่าผู้หญิงคนแรกของโลกตามความเชื่อของใครหลายๆคนที่ไม่ได้เชื่อว่าอีฟเป็นผู้หญิงคนแรกของโลกนั่นเองครับเอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากหาข้อมูลเกี่ยวกับลิลิธนะครับก็ลองไปหาข้อมูลใน Google ได้นะครับผมก็จะมีข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับนางที่ผมเนี่ยไม่ได้ลง detail เอาไว้เอาเป็นว่าในวันนี้ผมสรุปมาประมาณนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของตำนานลิลิธหรือว่าผู้หญิงคนแรกของโลกที่ไม่ใช่อีฟคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่นางเป็นผู้หญิงคนแรกของโลกหรือคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาแล้วก็รีเมคใหม่ขึ้นมาแต่ละคนคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมหน่อยแล้วกันนะเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟพงพิทักษ์ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ